ปรกกูลครับชื่อเล่นชื่อเฟิร์ตครับตอนนี้ทำตำแหน่ง Service Engineer อยู่ที่ทู a n l y y t i s s ครับเ e อร์วิ e เอนจิเนมันเป็นหนึ่งในทีมของท o l a นาลิติกแ p l a ฟอร์ครับเราทำหน้าที่กระจายข้อมูลของเราที่ท a n a l y t i c ออกไปให้กับลูกค้าครับใช้ครับเราเหมือนเป็นสร้างคอนเนคเตอร์ตัวกลางที่แบบมีความปลอดภัยให้ลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้แ,แรกๆก็ยากครับเพราะเราเราไม่เคยได้แตะ ดาต้าจำนวนขนาดนี้ตอนได้มาทําจริงๆกไไ็ได้ได้มีพี่ๆเขาสอนเรื่องเกี่ยวกับพวกป data, ีดาต้าวิธีการทํางานมันทําให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรามีข้อมูลเก็บเอาไว้ว่าคนใช้ทูเนี่ยเดินผ่านเสานี้เวลากี่โมงตรงไหนบ้างจุดไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดาต้าที่เข้ามาก็จะเยอะมาก2 4ชั่วโมงในแต่ละวันคนเ็าไปเดินผ่านจุดนี้จุดนี้จุดนี้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกสนุกตรงที่แบบว่าเราได้เอาข้อมูลพวกเนี้ยมาใช้ในการประกอบ การตัดสินใจเช่นผมยกตัวอย่างแบบอยากจะเปิดธุรกิจตรงนี้เราอยากจะรู้ว่ามันมีคนที่เดินผ่านช่วงนี้เท่าไหร่บ้างช่วงเวลาไหนเดินผ่านเยอะสุด <S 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 เราทำงานเป็นทีมครับไม่ว่าจะเป็น Data Scientist, Data Engineer ทีม s i n e s s ทีมค o u ซัลทผมว่าตอนนี้ t a มันมันเป็นเทรนด์นกำลังมาครับตอนนี้มันเป็นสิ่งที่คนยุคนี้เขาบอกว่ามันมีค่าเราสามารถเอาไปใช้อะไรได้หลายอย่างเลยาา Daily life พวกเราเยถ้าในการทํางานผมว่าผมสนุกตรงที่ผมได้แบบได้มีความรู้ใหม่ๆมากขึ้นเลยครับได้มีเทคนิคเพิ่มขึ้นที่เราจะเอาไปต่อยอดในอนาคตไม่ว่าจะที่นี่หรือที่อื่นพอเราแบบรับงานที่มันท้าทายตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็แน่นอนว่ามันก็พอเราทําสําเร็จมันก็มีคนเห็นแล้วก็มันก็เป็นโอกาสที่ดีในการเติบโตในสายงานของเราครับ ชื่อจ๋านะคะพักเทวีหลังทองค่ะเป็นแคมเปญดัลต้าไซเ t ติสที่ทูดิจิทัลค่ะเหมือนหาอินไซต์ของลูกค้าค่ะคนที่ใช้โปรดักต์ของทูหรือแพลตฟอร์มของทูอะค่ะมาดูพฤติกรรมของเขาคือ d ดต a หลากหลายแล้วมันก็เยอะมากๆค่ะเอาเดต้าพวกนี้มาหาว่าคนคนนี้มีความชอบอะไรมีความสนใจยังไงไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหนแล้วก็มาดูว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีอะไรที่เหมาะสมกับลูกค้ากลุ่มนี้บ้างแล้วก็จะนําเสนอให้เขาอะค่ะอาจจะมีเครื่องมือใหม่ๆภาษาใหม่ๆที่แบบเราต้อง คอยอัปเดตอยู่ตลอดเวลาไงค่ะอย่างดัตต์ไซที่จบใหม่หรือว่าทางานมาสักพักหนึ่งเนี่ยได้รับโจทย์เกี่ยวกับบิสเนสบางทีเราก็แบบรู้แค่ด้านตัวเลขด้านนัดต้าเราจะดีไซน์ว่าควรที่จะนําเสนอออกมาในรูปแบบไหนที่คนที่ไม่ได้เป็นดัตต์ไซหรือว่าทางฝั่งบิสเนสให้เข้าใจซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีที่แบบเราจะได้เรียนรู้ culture หรือว่าวิธีการทํางานจากหลายๆอินดัสทรีจาก use Cas e ที่เราต้องลองมาปรับใช้หรือหาจากดัตต้าที่เรามีค่ะว่าตอบโจทย์ได้หรือเปล่า เขาเจอที่เนี่ยไม่ได้เครียดหรือตึงกันมากค่ะอาจจะมีโจทย์มาก่อนว่าคนนี้รับผิดชอบเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวลองมาหาลือกันอีกทีว่าไอเดียของแต่ละคนที่รับผิดชอบในส่วนของตัวเองอ่ะมันเป็นยังไงแต่ละคนนะคะเขาวิ i l d i n g ที่จะช่วยเราจริงๆทีมคือดีมาก My name is Raj. I'm the product strategy lead at True Analytics and I've been here for almost four years. I'm in the product organization which obviously is the one that drives the roadmap for where our solutions are going in the future and, and as strategy that's part of my job. To understand what's available in the market in terms of analytic solutions. Like what our competitors are doing, what do our clients want, what are they looking for from us? And then if they have any needs, how can we meet those needs? Uh, the working environment at True has always been pretty great. I mean, that's one of the reasons I've been here so long as well. The team is great, the culture is um, good overall. In terms of skills, coming from business to strategy is not not a significant shift. One thing that definitely helped here was support. There's a lot of support from the top. So like if you have any issues, you can um, talk to your supervisor, your manager, or even like um, our CAO, super approachable. I think versatility is, is always important. Or knowing that you have to adapt and fit what you have to what people actually need. Like the team knows what it wants, so I have to adapt myself to fit the team or and also influence them. So the same, the market knows what it wants and we have to adapt our products to fit the market and also influence the market and raise awareness and knowledge of what we have. So I'm Wallapalin Lawan. I'm head of the uh, product technology team in Trunalytics. Analytics. My responsibilities are like start with I'm talking to many people, maybe internal and external clients. I'm trying to capture what their needs and what they're asking for. But actually my main responsibility is like I'm creating the environment that my team can explore their great ideas and then they can do the experiment on their idea and come up with the delivery to people or to clients sometimes it's not something that exists but so then we have to build from scratch i'm come from like a different background before this i just a user for the platform but when i move to the platform i have to build my knowledge from scratch with the teams. We have data scientists who explore all existing data and see how they can produce the customer 360. Actually, challenge is like everywhere. Sometimes it's about work, sometimes it's about people, but I think that I don't want to. Challenge is about losing people because we're building a team, we're being a great team. If we work together as a team, we're helping each other, we respect each other in the working environment, I think we can do everything. If you walk around, you will see like there are many like young and energy people. They work. They are team leaders and they work very well together with different ages of the people. They're keen to learn. They're happy for what they are doing and they feel like they celebrate their success. And we have around 120 people right now as a team. So this is I see as a success story.